นักโทษหญิงวัย ยี่สิบ คนหนึ่งพูดกับผู้คุมหญิงว่า เจ๊เดี๋ยวพวกหนูสอนออกกำลังกายให้เอาไหม และ สามสิบ วินาทีต่อมา นักโทษคนนั้นก็นอนคว่ำอยู่บนพื้นแล้ว ถ้าคุณรู้ว่าผู้คุมคนนั้นเป็นใคร คุณจะต้องช็อก เพราะเธอคืออดีตทหารหญิง ในตำนานจากหน่วยรบพิเศษที่เก่งกาจที่สุดของไทย หน่วยเฉพาะกิจ เก้าสิบ ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา เธอไม่เคยปฏิบัติภารกิจภารแม้แต่ครั้งเดียว อย่าลืมกดติดตาม และกดไลค์ แล้วอยู่กับเราจนจบเพื่อพบกับจุดหักมุมที่น่าตกใจนี้ด้วยกันนะครับ หากคุณอยากแบ่งปันเรื่องราวของตัวเอง คอมเมนต์บอกเราได้เลยว่าคุณกำลังดูวิดีโอนี้จากที่ไหน เพราะฉากที่น่าขนลุกกำลังจะเริ่มขึ้นต่อจากนี้ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เรือนจำหญิงกลางคลองเปรม กรุงเทพหานคร เสียงสัญญาณเรียกตรวจตอน หก โมงเช้าดังขึ้น ตึก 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 เสียงฝีเท้าดังมาจากสุดทางเดิน แต่มันกลับแปลกประหลาด เพราะจังหวะการเดินนั้นแตกต่างจากผู้คุมคนอื่นๆอย่างสิ้นเชิง มันเป็นเสียงฝีเท้าที่แม่นยำ และเฉียบคมราวกับการเดินสวนสนามของทหาร ผู้คุมมีนา อายุ สามสิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด สม น้ำหนัก ห้าสิบห้า กก เธอดูเหมือนผู้หญิงธรรมดาที่บอบบางคนหนึ่ง ด้วยสีหน้าที่เรียบเฉย ทรงผมที่ดูเรียบร้อย และรูปร่างที่เล็ก แต่ถ้ามองเข้าไปในดวงตาของเธอให้ดี จะเห็นบางสิ่งที่แตกต่างออกไป แววตาที่เต็มไปด้วยการสังเกตการอันเยือกเย็น ราวกับกำลังสแกนสิ่งรอบตัวอยู่ตลอดเวลา มีนาเพิ่งย้ายมาประจำการที่นี่ได้ หก เดือน เธอบอกแค่ว่าประวัติการทำงานก่อนหน้านี้เป็นเพียงข้าราชการธรรมดา แต่คนที่รู้ตัวตนที่แท้จริงของเธอนั้น มีเพียงผู้บัญชาการเรือนจำและหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงเท่านั้น แดน สี่ เป็นที่คุมขังนักโทษหญิงวัย ยี่สิบ กว่าปี ที่นี่คือที่ที่หญิงสาว สามสิบ คนซึ่งต้องโทษในคดีต่างๆ ทั้งฉ้อโกง ลักทรัพย์ และทำร้ายร่างกายใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน และที่นั่นก็มีผู้มีอำนาจสูงสุดอยู่คนหนึ่ง พลอย อายุ ยี่สิบสี่ ปี ต้องโทษจำคุก สาม ปีในคดีฉ้อโกงประกันภัย ด้วยรูปร่างสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง สม บุคลิกที่มีเสน่ห์ และความเป็นผู้นำ ทำให้เธอกลายเป็นหัวหน้าตัวจริงที่นักโทษคนอื่นๆในแดน สี่ เรียกว่าเจ๊พลอย พลอยมีงานอดิเรกพิเศษอย่างหนึ่ง นั่นคือการสั่งสอนผู้คุมคนใหม่ๆ โดยเฉพาะผู้คุมหญิงที่อายุน้อยและดูท่าทางอ่อนแอไง เจ๊กใหม่ ระหว่างการตรวจแถว พลอยตะโกนเรียกมีนาเสียงดัง กรุณาเรียกดิฉันว่าผู้คุมด้วยค่ะ มีนาตอบกลับอย่างใจเย็น แต่พลอยเตรียมแผนต่อไปไว้แล้ว โอ้ย คุณผู้คุม ทำไมตัวแห้งอย่างนี้ล่ะคะ ลมพัดมาทีคงปลิวไปเลยมั้ง นักโทษคนอื่นๆที่อยู่รอบๆหัวเราะคิกคัก ทั้งมิ้น ยี่สิบสาม ปี ลักทรัพย์ ฝน ยี่สิบสอง ปีทำร้ายร่างกาย และแนน ยี่สิบห้า ปี ช่อโกง ซึ่งเป็นคนสนิทของพลอย เดี๋ยวพวกหนูสอนออกกำลังกายให้เอาไหมคะ ดูอ่อนแอจริงๆนะ ตอนนั้นเองที่มีนาหันมาสบตาพลอยตรงๆเป็นครั้งแรก แม้จะเป็นการสบตาเพียง สอง วินาที แต่พลอยกลับรู้สึกขนลุกซู่ขึ้นมาทันที ไม่รู้ทำไม สัญญาณเตือนภัยในตัวเธอดังขึ้นมา เหมือนกับความรู้สึกตอนที่ได้เผชิญหน้ากับสัตว์ป่าอันตราย แต่เพราะอยู่ต่อหน้านักโทษคนอื่น ศักดิศรีจึงบดบังความรู้สึกนั้นไป โอ้ มองแบบนี้ทำไมคะ กลัวนะเนี่ย พลอยแกล้งทำท่าทาง overacting แต่ในใจกลับรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้คู่เล่นๆแน่ ต้องมีอะไรไม่ธรรมดา และในไม่ช้า พลอยก็จะได้รู้ซึ้งถึงสัญชาตญาณของตัวเอง สัปดาห์ต่อมา การกลั่นแกล้งของพลอยก็เริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจัง เช้าวันจันทร์ที่ห้องซักรีด คุณผู้คุม ช่วยยกนี่หน่อยค่ะ พลอยทิ้งตะกร้าผ้าหนัก ยี่สิบ กิโลกรัมลงตรงหน้ามีนา เธอจงใจทำให้มันหนัก มีนายกตะกร้าขึ้นอย่างเงียบๆ แต่กลับมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น เธอยกตะกร้าหนัก ยี่สิบ กิโลกรัมได้เบาราวกับมันหนักแค่ สอง กิโลกรัม โอ้โห แรงดีนี่ พลอยทำหน้าประหลาดใจ แต่ก็คิดหาวิธีที่แยบยลกว่าเดิมได้ในทันที วันอังคาร ที่โรงอาหาร อุ๊ย ขอโทษค่ะ พลอยแกล้งทำถ้วยแกงร้อนๆหกใส่เครื่องแบบของมีนา น้ำแกงร้อนๆกระเด็นไปโดนแขนของเธอ เป็นอะไรไหมคะ ผู้คุมอีกคนถามด้วยความเป็นห่วง แต่สีหน้าของมีนากลับไม่เปลี่ยนเลย แม้แต่น้อย ไม่เป็นไรค่ะ วันพุธ ที่ลานออกกำลังกาย ผู้คุม มาเล่นวอลเลย์บอลด้วยกันสิคะ พลอยจงใจตบลูกบอลอัดใส่มีนาอย่างแรง คนธรรมดาคงโดนไปแล้ว แต่มีนากลับเอี้ยวตัวหลบอย่างเป็นธรรมชาติ ราวกับว่าเธอรู้ทิศทางของลูกบอลล่วงหน้า และยังรับลูกบอลที่ตกลงมาได้ด้วยมือเดียว พลอยเบิกตากว้าง ท่าทางนั้นมันดูเป็นธรรมชาติ และสมบูรณ์แบบเกินไป ตั้งแต่วันพฤหัสบดีเป็นต้นมา การกลั่นแกล้งก็เริ่มโจ่งแจ้งขึ้น เจ ทำไมเงียบจัง ไม่มีแฟนเหรอ หรือว่าแต่งงานไม่ได้เลยมาทำงานที่นี่ โอ๋ย น่าเบื่อชะมัด โกรธบ้างสิ แต่มีนาก็ยังคงอดทน ไม่สิ จะเรียกว่าอดทนก็ไม่ถูก มันเหมือนกับว่าเธอกำลังรอจังหวะที่เหมาะสมอยู่มากกว่า พี่สภาผู้คุมรุ่นพี่พูดด้วยความเป็นห่วง น้องมีนา โดนแบบนี้อยู่เฉยๆไม่ได้นะ เด็กพวกนั้นไม่กลัวแม้แต่หน่วยปฏิบัติการพิเศษของกรมราชทัณฑ์หรอก แต่คำตอบของมีนากลับน่าประหลาดใจ ไม่เป็นไรค่ะ พอถึงเวลาที่เหมาะสม เดี๋ยวฉันจะจัดการเอง คำว่า เวลาที่เหมาะสม ของเธอนั้นช่างน่าขนลุก ราวกับนายพรานที่กำลังเฝ้าสังเกตเหยื่อ แล้ววันศุกร์แห่งโชคชะตาก็มาถึง เวลา สิบสี่ สามสิบ เนอ ช่วงเวลาออกกำลังกาย ขณะที่นักโทษกำลังอยู่ที่ลานกว้าง ในที่สุดพลอยก็ล้ำเส้น คุณผู้คุม มาออกกำลังกายกับพวกเราไหมคะ ตอนนี้เป็นเวลาออกกำลังกายของพวกคุณค่ะ โธ่ น่าเบื่อจริงๆ ขยับตัวหน่อยสิคะ พูดจบ พลอยก็ผลักไหล่ของมีนาอย่างกระทันหัน ไม่ใช่การหยอกล้อ แต่เป็นการผลักอย่างแรงจริงๆ มีนาเซตถอยหลังไปก้าวหนึ่ง อุ๊ย ขอโทษค่ะ พอดีพลาดไปหน่อย พลอยและกลุ่มเพื่อนหัวเราะลั่น แต่ครั้งนี้มีบางอย่างเปลี่ยนไป มีนาค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองพลอย ในวินาทีที่ได้สบตานั้น บรรยากาศทั้งลานกว้างพลันเยือกแข็ง คุณพลอย คะ เสียงของพลอยสั่นโดยไม่รู้ตัว เมื่อกี้คุณทำอะไรคะ ก็แค่ล้อเล่นนะคะ ล้อเล่นเหรอคะ มีนาเดินเข้ามาข้างหน้าหนึ่งก้าว แค่ก้าวเดียวเท่านั้น แต่พลอยกลับถอยหลังโดยสัญชาตญาณ คุณแตะต้องตัวดิฉัน เออ คือ ใครอนุญาตคะ น้ำเสียงของมีนายังคงเรียบเฉย แต่ความเรียบเฉยนั้นกลับน่ากลัวยิ่งกว่า เหมือนความสงบก่อนพายุจะมาถึง และตรงนี้คือส่วนที่สำคัญมาก มีนาหยิบก้อนหินเล็กๆขึ้นมาจากพื้น มันเป็นกรวดขนาดเท่าหัวแม่มือ คุณพลอย เห็นนาฬิกาตรงนั้นไหมคะ เธอชี้ไปที่นาฬิกาเรือนใหญ่บนกำแพงลานกว้าง ระยะห่างประมาณ สิบสอง เมตร ดิฉันจะปาหินก้อนนี้ให้เข้าไประหว่างเข็มนาฬิกา คะ ว่าอะไรนะคะ ฟิว ก้อนหินพุ่งออกไป มันกระทบเข้าตรงกลางระหว่างเข็มชั่วโมงที่เลข สิบสอง กับเข็มนาทีที่เลขหนึ่ง อย่างแม่นยำ เสียง แป๊ก ที่ก้อนหินกระทบหน้าปัดนายีกาดังขึ้นอย่างชัดเจน ทั้งลานเงียบกริบ ทำได้ไง เหล่านักโทษอ้าปากค้าง มีนาหยิบก้อนหินก้อนที่สองขึ้นมา คราวนี้เป็นกรวดที่เล็กกว่าเดิม เห็นแป้นบาทตรงนั้นไหมคะ ตรงขอบบนของแป้นมีหนอตัวเล็กๆอยู่ ดิฉันจะปาให้โดนตัวนั้น ระยะห่างกว่า สิบ เมตร ฟิว ครั้งนี้ก็เข้าเป้าอย่างแม่นยำเช่นกัน เสียงติ้ง เบาๆดังขึ้น พร้อมกับก้อนหินที่กระทบกับหนอดแล้วกระเด็นออกไป ว้าว แต่นี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้น ตอนนั้นเอง ฝน คนสนิทของพลอยก็ตะโกนขึ้นมาอะไรวะ จะแกล้งเจ๊เหรอ ฝนวิ่งเข้าใส่มีนา เธอเงื้อหมัดพยายามจะจู่โจมจากด้านหลัง แต่ยังไม่ถึง หนึ่ง วินาที ไม่สิ ไม่ถึง ศูนย์จุดห้า วินาทีด้วยซ้ำ มีนาไม่ได้หันกลับไปมองด้วยซ้ำ เธอแค่ขยับเท้าซ้ายไปด้านหลังเล็กน้อยแล้วหมุนตัว หมัดของฝนจึงต่อยลม ส่วนมือขวาของมีนา ก็จับเข้าที่ข้อมือของฝนพอดี แล้วเธอก็บิดตัวราวกับเต้นรำ ทำให้ฝนล้มลงไปนอนกับพื้น โอ้ย ฝนร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ข้อมือของเธอเคล็ด เจ็บเหรอคะ มีนาถามอย่างอ่อนโยน เจ็บสิ น่าจะบอกแล้วนี่คะ ว่าอย่าโจมตีจากด้านหลัง มีนาบิดข้อมือของฝนเบาๆ เพื่อให้เข้าที่ ความเจ็บปวดก็หายไป ครั้งหน้าเข้ามา ซึ่งซึ่งหน้าสิคะจะได้ไม่เจ็บตัว คำพูดนั้นทำให้นักโทษทั้ง สามสิบ คนในลานแข็งทื่อเป็นหิน อยากรู้ใช่ไหมคะว่าดิฉันเป็นใคร มีนาเดินไปที่กลางลาน นักโทษค่อยๆ มารวมตัวกันรอบๆ ตัวเธอ โดยอัตโนมัติ ทั้งกลัวและสงสัย ดิฉันจะขอแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการนะคะ มีนาปลดกระดุมเครื่องแบบออก เผยให้เห็นเสื้อยืดสีดำที่ใส่อยู่ข้างใน และสิ่งที่อยู่บนไหล่ขวา ก็ทำให้พลอยอุทานออกมา มันคือรอยสักเล็กๆ แต่ชัดเจน เป็นรูปโล่ที่มีอินทรีโอบล้อม และข้างใต้มีตัวอักษรเล็กๆ เขียนว่าฉก เจียวซือ พวกคุณเคยได้ยินชื่อหน่วย บัญชาการสงครามพิเศษของกองทัพบกไทยไหมคะ หน่วยเฉพาะกิจ เก้าสิบ นักโทษต่างส่ายหน้า เป็นหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายสากลค่ะ ปฏิบัติภารกิจที่คนทั่วไปจินตนาการไม่ถึง ทั้งการแทรกซึมหลังแนวข้าศึก ช่วยเหลือตัวประกัน และภารกิจลับต่างๆ มีนาอธิบายต่อ ดิฉันรับราชการอยู่ ห้า ปี ไปปฏิบัติภารกิจในต่างประเทศ สาม ครั้ง ภารกิจต่อต้านการก่อการร้าย สิบสอง ครั้ง ภารกิจช่วยเหลือตัวประกัน เจ็ด ครั้ง ไม่เคยล้มเหลวแม้แต่ครั้งเดียว ใบหน้าของเหล่านักโทษซีดเผือด ทุกวันตื่นตี สี่ วิ่งพร้อมเครื่องสนาม ยี่สิบ กิโลเมตรภายใน สามสิบ นาที ฝึกการต่อสู้ด้วยมือเปล่า สอง ชั่วโมง ฝึกยิงปืน สาม ชั่วโมง ทำแบบนี้ไม่เคยขาดเลยตลอด ห้า ปี พลอยถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แล้ว แล้วทำไมถึงมาอยู่ที่นี่คะ สีหน้าของมีนาเศร้าลงชั่วครู่ เพราะครอบครัวค่ะ คุณพ่อเสียด้วยโรคมะเร็ง คุณแม่เลยต้องอยู่คนเดียว ก็เลยมาเป็นผู้คุมเหรอคะ ค่ะ เพราะอยากจะทำงานปกป้องผู้คนต่อไป ตอนนั้นเอง แนนก็ยกมือขึ้น ถ้างั้นเรื่องที่พวกเราทำมาทั้งหมด คุณก็รู้มาตลอดเลยสิคะ มีนาตอบอย่างใจเย็น เรื่องที่จงใจทำให้ตะกร้าผ้าหนัก เรื่องที่แกล้งทำแกงร้อนร้อนหกใส่ เรื่องที่ตบบอลอัดใส่ เรื่องที่นินทาลับหลัง ดิฉันรู้ทั้งหมดค่ะ แล้วทำไม เพราะอยากให้โอกาสค่ะ โอกาสที่พวกคุณจะหยุดได้ด้วยตัวเอง นักโทษทุกคนกลั้นหายใจ แต่พวกคุณกลับล้ำเส้น มีนามองไปที่พลอย การแตะต้องตัวเป็นสิ่งที่ดิฉันยอมรับไม่ได้ ทันใดนั้น มินก็ก้าวออกมาข้างหน้า หนู หนูขอรับโทษด้วยค่ะ จะให้พี่พลอยโดนคนเดียวไม่ได้ แนนก็ก้าวออกมา หนูด้วยค่ะ ฝนก็ประคองข้อมือที่เจ็บลุกขึ้นยืน หนูขอรับโทษด้วยคนค่ะ พลอยน้ำตาคลอเบ้า คุณผู้คุม ขอโทษจริงๆค่ะ พวกเราทำเกินไปจริงๆ มีนาเผยสีหน้าที่อ่อนโยนออกมาเป็นครั้งแรก แค่พวกคุณเข้าใจก็พอแล้วค่ะ แต่มีเรื่องที่สงสัยจริงๆค่ะ อะไรเหรอคะ ตั้งแต่วันแรกที่เจอ คุณรู้มาก่อนแล้วใช่ไหมคะ ว่าพวกเราจะทำอะไร มีนายิ้มอย่างขมขื่น รู้ตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะ ว่าคุณพลอยเป็นหัวหน้า คุณฝนเป็นหน่วยลงมือ คุณแนนเป็นฝ่ายวางแผน และคุณมิ้นเป็นฝ่ายหาข้อมูล ได้ยังไงคะ ผู้คุมจะตรวจสอบและรับรู้ข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับพวกคุณค่ะ เหล่านักโทษถึงกับขนลุก แสดงว่าคุณสามารถจัดการพวกเราได้ตลอดเวลาเลยสินะคะค่ะ แต่ไม่อยากทำ ทำไมคะ พลอยถาม เพราะพวกคุณก็เป็นครอบครัวที่รัก เป็นลูกสาวของใครบางคนเหมือนกัน น้ำเสียงที่จริงใจของมีนาทำให้ตานักโทษหลายคนเริ่มแดงก่ำ ไม่ว่าพวกคุณจะมาอยู่ที่นี่ด้วยเหตุผลอะไร พวกคุณสามารถเริ่มต้นใหม่ และเป็นคนที่ดีกว่าเดิมได้ มีนาพูดต่อ แต่การจะทำอย่างนั้นได้ ก่อนอื่นต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน การรังแกคนที่อ่อนแอกว่า ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นเลย ถ้างั้นคุณช่วยสอนพวกเราออกกำลังกายได้ไหมคะ ฝนถามอย่างระมัดระวัง ออกกำลังกายเหรอคะ ค่ะ อยากจะแข็งแกร่งขึ้นจริง ๆ เหมือนคุณผู้คุม มีนายิ้ม การฝึกของดิฉันหนักมากนะคะ จะทนไหวเหรอ ไหวค่ะ ไหวครับ นักโทษทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกัน ดีค่ะ งั้นเริ่มพรุ่งนี้เลย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา บรรยากาศในแดนสี่ก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ทุกๆหกโมงเช้า การฝึกพิเศษของมีนาก็จะเริ่มต้นขึ้นที่ลานกว้าง วิดพื้น สามสิบ ครั้ง เริ่ม อาร์ค ไม่ไหวแล้ว ถ้ายอมแพ้ก็เริ่มใหม่ตั้งแต่ต้น ไม่ยอมค่ะ ทั้งซิทอัพ สควอตดึงข้อ เธอเริ่มสอนตั้งแต่พื้นฐาน และสิ่งที่สำคัญที่สุด ศิลปะการต่อสู้ไม่ได้มีไว้เพื่อทำร้ายคนอื่น แต่มีไว้เพื่อป้องกันตัวเอง แล้วจะแยกกันออกได้ยังไงคะ มันต่างกันที่ใจค่ะ หมัดที่ชกออกไปด้วยความโกรธ กับหมัดที่ชกออกไปเพื่อป้องกันตัวเอง มันต่างกันอย่างสิ้นเชิง สอง สัปดาห์ผ่านไป การเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งก็เกิดขึ้น พลอยเริ่มช่วยเหลือเพื่อนนักโทษคนอื่น เมื่อมีนักโทษใหม่เข้ามาแล้ว ปรับตัวไม่ได้ พลอยจะเป็นคนแรกที่เข้าไปช่วยเหลือ ไม่เป็นไรนะ ตอนแรกก็ลำบากกันทุกคนแหละ คุณครูของพวกเราบอกว่า คนที่แข็งแกร่ง คือคนที่ปกป้องคนที่อ่อนแอกว่า ส่วนฝน นิสัยที่เคยรุนแรงของเธอก็อ่อนลงมาก เธอหันไปทุ่มเทให้กับการออกกำลังกาย เพื่อระบายความเครียดแทน แนนเริ่มเรียน กศน ถ้าได้ออกไปอยากจะเรียนต่อมหาวิทยาลัยค่ะ ทำได้อยู่แล้ว การเรียนก็เหมือนการฝึกนั่นแหละค่ะ มิ้นเริ่มทำหน้าที่ให้คำปรึกษาปัญหาของเพื่อนนักโทษคนอื่น หนึ่งเดือนต่อมา แดน สี่ กลายเป็นแดนต้นแบบที่มีระเบียบวินัยที่สุดในเรือนจำ หก เดือนผ่านไป ครูคะ วันนี้สอนออกกำลังกายหน่อยค่ะ ได้สิ แต่ก่อนอื่น มาดูผลสอบ กศน เมื่อวานกันก่อนดีกว่า เสียงหัวเราะดังมาจากห้องเรียนในแดน สี่ ใครจะคิดว่าที่นี่คือเรือนจำ พลอยสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น สาม กิโลกรัมใน สาม เดือน และที่สำคัญที่สุด คือเธอได้ความมั่นใจกลับคืนมา ครูคะ ถ้าหนูได้ออกไปแล้ว ควรจะทำอะไรดีคะ คุณพลอยมีความเป็นผู้นำ ลองทำงานที่ต้องนำคนอื่นดูสิคะ จริงเหรอคะ ค่ะ แต่ต้องเป็นการนำไปในทางที่ดีนะ ไม่ใช่ทางที่ไม่ดี ฝนสอบผ่านกศน ในเรือนจำ ครูคะ หนูสอบผ่านแล้ว ยินดีด้วยนะ งั้นต่อไปก็ต้องเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยแล้วสิ ค่ะ อยากเข้าคณะวิทยาศาสตร์การกี อยากเป็นคนแบบครูค่ะ แนนมีความฝันว่าหลังจากพ้นโทษแล้วจะเป็นนักสังคมสงเคราะห์ หนูก็อยากทำงานช่วยเหลือคนอื่นบ้างค่ะ ส่วนมิ้นก็เริ่มสนใจด้านจิตวิทยา การให้คำปรึกษา อยากจะเข้าใจและช่วยเหลือจิตใจของผู้คนค่ะ และในที่สุด วันที่พลอยได้รับการพักโทษและพ้นจากเรือนจำก็มาถึง ครูคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะพลอยยื่นจดหมายให้มีนา ตอนแรกหนูกลัวครูมาก แต่สิ่งที่ครูสอนไม่ใช่แค่ศิลปะการต่อสู้ แต่เป็นความแข็งแกร่งที่แท้จริง หนูได้เรียนรู้ว่า คนที่แข็งแกร่งจริง ๆ ไม่ใช่คนที่รังแกคนที่อ่อนแอว่า แต่เป็นคนที่ปกป้องพวกเขา มีนาอ่านจดหมายต่อ แล้วหนูก็เข้าใจแล้วว่าทำไมตัวเองถึงมาลงเอยที่นี่ หนูแกล้งทำเป็นเข้มแข็ง แต่จริง ๆ แล้วหนูกลัว กลัวว่าคนอื่นจะดูถูก กลัวว่าคนอื่นจะไม่เกรงใจ ก็เลยเลือกที่จะโจมตีก่อน แต่พอได้เห็นครู หนูก็ได้เรียนรู้ว่า คนที่แข็งแกร่งจริง ๆ ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองเลย มีนาอ่านจดหมายจบแล้วก็ยิ้ม คุณพลอย ต่อไปก็ติดต่อกันได้เสมอนะคะ ถ้าต้องการความช่วยเหลือเมื่อไหร่ก็บอกได้เลยค่ะ หนูสัญญาว่าจะเป็นคนดีให้ได้ หนึ่งปีหลังจากพลอยพ้นโทษ มีนาก็ได้รับโทรศัพท์สายหนึ่ง ครูคะ หนูเองค่ะ พลอย คุณพลอย เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ศูนย์ให้คำปรึกษาเยาวชนค่ะ ให้คำปรึกษาเด็กและเยาวชนที่เคยกระทำผิด จริงเหรอ ยอดเยี่ยมไปเลย หนูทำตามที่ครูสอนเลยค่ะ ไม่โกรธเด็กๆ แต่พยายามทำความเข้าใจก่อนว่าทำไมพวกเขาถึงทำแบบนั้น ทำได้ดีมากเลย แล้วฝนก็สอบติดคณะวิทยาศาสตร์การกีแล้วนะคะ แนนก็เรียนคณะสังคมสงเคราะห์ ส่วนมิ้นเรียนจิตวิทยาการให้คำปรึกษาค่ะ ทุกคนเจอทางของตัวเองแล้วสินะค่ะ ทั้งหมดเป็นเพราะครูเลย หลังจากวางสาย มีนาก็มองออกไปนอกหน้าต่าง ในแดน สี่ ยังคงมีนักโทษใหม่เข้ามาและจากไป และมีนาก็ยังคงทำงานเป็นผู้คุมอยู่ที่นั่น ครูคะ วันนี้สอนออกกำลังกายหน่อยค่ะ นักโทษที่เข้ามาใหม่ทักทายมีนาอย่างดีใจ ตอนนี้ในแดน สี่ ไม่มีใครเรียกมีนาว่าผู้คุมที่น่ากลัวอีกแล้ว แต่เรียกเธอว่า ครูมีนา วันนี้อยากเรียนอะไรเป็นพิเศษล่ะ พวกหนูเรียนปาหินได้ไหมคะ อันนั้นมันอันตรายไปหน่อยนะ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มฝึกสมาธิกันก่อนดีกว่า มีนายิ้มแล้วตอบ เย็นวันนั้น ผู้บัญชาการเรือนจำเรียกมีนาไปพบ ผู้คุมมีนา คุณยอดเยี่ยมมาก ไม่เคยคิดเลยว่าแดน สี่จะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ ขอบคุณค่ะ สนใจจะย้ายไปทำงานที่แดนอื่นดูบ้างไหม ยังมีแดนที่มีปัญหาอยู่อีกสองสามที่ มีนาคิดอยู่ครู่หนึ่ง ท่านคะ ดิฉันอยากจะทำงานที่นี่ต่อไปค่ะ ทำไมล่ะ เพราะยังมีงานที่ต้องทำเหลืออยู่อีกค่ะ ความหมายของคำพูดนั้น ในไม่ช้าผู้บัญชาการเรือนจำก็ได้เข้าใจ มีนาไม่ได้แค่แก้ปัญหาแล้วจบไป เธอยังคงติดต่อกับนักโทษที่พ้นโทษไปแล้ว เพื่อช่วยเหลือให้พวกเขากลับคืนสู่สังคม ที่ศูนย์ให้คำปรึกษาเยาวชนที่พลอยทำงานอยู่ ได้มีการจัดตั้ง ทุนการศึกษามีนาขึ้นมา เป็นกองทุนเพื่อช่วยเหลือเยาวชนที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก ฝนหลังจากเรียนจบคณะวิทยาศาสตร์การกี ก็เริ่มทำกิจกรรมอาสา สอนกีให้แก่เด็กด้อยโอกาสโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย แนนกลายเป็นนักสังคมสงเคราะห์ ที่ทำงานช่วยเหลือผู้พ้นโทษให้กลับคืนสู่สังคม ส่วนมินก็กลายเป็นนักจิตวิทยาการให้คำปรึกษา และจัดโปรแกรมให้คำปรึกษาในเรือนจำ สอง ปีต่อมาทั้งสี่คนกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง เพื่อฉลองวันเกิดให้มีนา ครูคะ ขอบคุณจริง ๆ นะคะ ขอบคุณอะไรกัน ทุกอย่างเป็นเพราะพวกเธอทำด้วยตัวเองต่างหาก ไม่จริงค่ะ พลอยพูด เป็นเพราะครูไม่เคยยอมแพ้ในตัวพวกเรา คนอื่นมองพวกเราแล้วก็พูดว่า ยังไงก็แก้ไขไม่ได้ แต่ครูแตกต่างออกไป ดิฉันก็แค่เห็นด้านดีๆ ที่อยู่ในตัวพวกเธอเท่านั้นเองจะมีสักกี่คนกันคะ ที่มีสายตาแบบนั้น ฝนถาม มีนาคิดอยู่ครู่หนึ่ง ตอนที่ฉันยังอยู่ในกองทัพ มีรุ่นพี่คนหนึ่งเคยพูดไว้ว่า นักรบที่แท้จริง ไม่ใช่คนที่อาศัตรู แต่คือคนที่เปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตรราวเอาตอนนั้นฉันยังไม่เข้าใจความหมาย แต่พอได้มาเจอ พวกเธอก็เลยเข้าใจ ตอนนี้พวกเราก็กลายเป็นคนที่สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้แล้วค่ะ แนนพูด นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันดีใจที่สุด มีนายิ้มอย่างจริงใจ ทุกท่านครับ เรื่องราวนี้ให้บทเรียนอะไรกับเราบ้าง หนึ่ง อย่าตัดสินคนจากภายนอก คนที่ดูเงียบขรึมและเรียบร้อย อาจมีเรื่องราวและความสามารถที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ สอง ความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไม่ใช่การใช้กำลังเพื่อเอาชนะ แต่คือการเปลี่ยนแปลงผู้อื่น ผู้คุมมีนาสามารถจัดการกับนักโทษเหล่านั้นได้ทุกเมื่อ แต่เธอเลือกที่จะเปลี่ยนจิตใจของพวกเขาแทน สาม มนุษย์ทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ไม่ว่าคนคนนั้นจะดูมีปัญหามากแค่ไหน หากได้รับการชี้นำที่ถูกต้องและความใส่ใจอย่างจริงใจ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอ สี่ ภาวะผู้นำที่แท้จริง ไม่ใช่การใช้ความกลัวเพื่อควบคุมคน แต่คือการใช้ความเคารพเพื่อเปลี่ยนแปลงพวกเขา และสุดท้าย พวกเราทุกคนสามารถเป็นครูมีนา ให้กับใครบางคนได้ในที่ของตัวเอง แทนที่จะตำหนิและตัดสินผู้อื่น ลองช่วยเหลือให้พวกเขาสามารถเป็นคนที่ดีขึ้นได้ นั่นแหละ คือความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ใช่หรือ ปัจจุบัน ผู้คุมมีนายังคงทำงานอยู่ที่เรือนจำแห่งนั้น และทุกๆ วันเธอก็ได้พบกับนักโทษใหม่ๆ พร้อมกับมอบโอกาสครั้งที่สองให้กับพวกเขา คนเราทุกคนทำผิดพลาดได้ แต่ความผิดพลาดนั้นไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะจบสิ้น เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ นี่คือคำพูดที่ผู้คุมมีนาพูดอยู่เสมอ เรื่องราวของเธอยังไม่จบลง วันนี้ที่ใดที่หนึ่ง เธอก็คงกำลังหว่านเมล็ดพันธุ์ทุแห่งการเปลี่ยนแปลงเมล็ดใหม่อยู่ แล้วคุณล่ะครับ ตั้งแต่วันนี้ลองมองคนรอบข้างในมุมมองใหม่ๆดูบ้างไหม ลองคิดดูว่าคนคนนั้นมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่ มีศักยภาพอะไรแฝงอยู่ และจำไว้ว่าคุณเองก็สามารถเป็นครูมีนาให้กับใครบางคนได้เช่นกัน หากเรื่องราวในวันนี้สร้างความประทับใจ และให้ข้อคิดแก่คุณ อย่าลืมกดติดตาม และกดไลค์ให้ด้วยนะครับ และถ้าแสดงความคิดเห็นของคุณไว้ในคอมเมนต์ เราจะขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ครั้งหน้าเราจะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวที่น่าประทับใจ และมีความหมายยิ่งขึ้นไปอีก ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ